วันนี้มาดูซามูไรหัวใจมังกรไฟกันครับ ทำไมถึงให้นิยามเครื่องนี้กันแบบนั้น มันคือ Sony Xperia Z3 Compact ที่ติด CPU นะครับ เป็น Snapdragon 801 แม่งโคตรจะร้อนเลยครับทุกคน ใช้เล่นนิดๆหน่อยๆ มือจะพองเอาซะงั้น แต่ทำไงได้ครับ ของมันสวยครับ ก็เลยต้องเสี่ยงหน่อย ก่อนจะไปเล่นเราก็มาลอกฟิล์มโรงงานกันออกสักนิดนึงนี่รูดปื๊ดๆแบบนี้เลยทุกคน หน้าจอใสกริบ เดี๋ยวมาปกป้องน้องด้วยฟิล์มกระจกกันสักแผ่นดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะเป็นรอยซะหมด จริงๆ ผมมีติดฟิล์มได้กากที่สุดในโลกแล้วมั้งครับ ก็ไม่เป็นไรครับ จะพยายามพัฒนาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่เดี๋ยวมันก็ดูดไปเองมัน ติดมาแล้วก็หน้าตาประมาณนี้ครับทุกคนก็พอใช้ได้แล้วเนาะ เจ้า Z3 Compact นี่เปิดตัว 11 ปีแล้วนะครับ ก็น่าจะยังเอาเป็นเครื่องสำรองหรือสะสมได้ แต่ใช้งานเป็นเครื่องหลักๆ ไม่ได้แล้วนะครับ เป็น Android เวอร์ชันเก่ามากๆแล้ว หลักๆก็ซื้อมาสะสมครับ แล้วก็เอาไปถ่ายรูปเล่นในสไตล์วินเทจ มีปุ่มชัตเตอร์มาให้ด้วยตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ รุ่นนี้น่าจะกันน้ำด้วย แต่ปัจจุบันคงไม่กล้าเอาไปจุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะกันน้ำออกแทนซะงั้น ในคลิปผมก็ลองใส่ Memory Card 64 GB เลยนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แล้วมาดูเมนูกล้องของเขากันดีกว่า เจ้าตัวนี้เนี่ยโหมด manual นะครับ ถ่ายได้ถึง 20 ล้านพิกเซล แต่ถ้าเป็นโหมด auto นะครับ ผมลองเลือกดูมันได้ที่ 8 ล้านพิกเซลเท่านั้นเอง มีลูกเล่นหลายอย่างให้ลองเล่นพอสมควรเลยครับ ช่วงท้ายนี้ลองมาดูรูปถ่ายจากเครื่องนี้กันครับว่าจะสวยไหม